ท่านสื่อมวลชนที่จะถ่ายภาพหมู่รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเวทีให้ท่านได้ถ่ายอย่างสวยงามค่ะ อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับกลองยาวของพรหมานุสรณ์ด้วยนะคะ ทีนี้จะขออนุญาตจัดเวทีแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่ท่านได้ถ่ายรูปอย่างสวยงามเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าถือฝาชีค้างไว้นะย่อมมีความหมายนะคะเพราะว่าข้างในฝาชีคืออะไรคะท่านคะ ข้างในฝาชีคือชื่อของงานในวันนี้นั่นเองนะคะ งานเทศกาลอาหารอร่อยเพชรสมุทรคีรีนะคะ
ก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด มิถุนายนนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้ท่าน วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะคะจะได้มอบกระเช้าของที่ระลึกให้กับท่านผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
On this occasion, we would like to take this opportunity to invite um, Phetchaburi Cultural Office to represent our token of appreciation to Governor of Phetchaburi, the chairman of this ceremony.
อ่าเชิญค่ะ น้องแก้มยืนก่อนนะ คะ ค่ะเป็น เดี๋ยวน้องแก้มจะได้มีโอกาสในการชิม ของอร่อยของสี่จังหวัดเพชรสมุทรคีรีนะคะ
ครับและในโอกาสนี้ก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ก็จะมอบของระลึกให้กับท่านประธานในพิธีนะครับ
เชื่อว่าวันนี้เรามีแฟนคลับคุณแก้ม
โทรแล้วนะครับ
นะดูป้ายป้ายข้างหลัง G A M ค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเนื่องจากงานของเราเป็นงานเทศกาลอาหารอร่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะให้น้องแก้มร้องเพลงที่เกี่ยวกับอาหารสิเนาะถึงจะเหมาะสมถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าเตรียมมาประมาณร้อยเพลงด้วยกัน
อุ้ยค่ะ <laughs> ถ้าร้อยเพลงนี่น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะคะร้องร้องเสร็จพรุ่งนี้เลยค่ะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าวันนี้เราเปิดกันด้วยเพลงฮิตก่อน
ถูกต้องค่ะเป็นเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะแล้วก็เป็นบทเพลงที่อมตะมากๆรวมไปถึงเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะคะชื่อเพลงว่าส้มตำค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแก้มบนเวทีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนน่าจะร้องกันได้นะคะยังไงช่วยกันร้องได้นะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทาเมีย ฝั่งนี้เต้นตามได้นะคะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่ย ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแทนอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่ จริงเอ่ย ขอบคุณค่ะ
อ่าน้องแก้มคะหลังจาก
ขอบคุณค่ะ
ทานส้มตำกันไปแล้วอิ่มแซ่บเมื่อสักครู่นี้รู้สึกจะเป็นส้มตำไทยใช่ไหม
ค่ะ ตำไทยค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ยทานของคาวไปแล้วต้องทานของหวาน
อ๋อใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดทั้งสี่จังหวัดนะคะนำเอาของหวานของดีของแต่ละจังหวัดมา
แล้วต้องชิมค่ะ
ขอเบิกจังหวัดแรกเลย
แล้วต้องชิม
อ๋อ
เปิดตัวจังหวัดแรกเลยนะคะทางจังหวัดเพชรบุรีนำอะไรมาให้น้องแก้มชิมคะท่านคะ
จังหวัดเพชรบุรี
เรามารุ้นกันดีกว่าว่าน้องแก้มจะต้องชิมอะไรบ้าง
อุ้ยหนูได้ชิมบนเวทีเลยใช่ไหมคะ
วันนี้งดไดเอทนะคะวันนี้ไม่มีการควบคุมน้ำหนัก
เป็นงานที่ดีมากจริงๆค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ขนมอืม
นี่คือของขึ้นชื่อของเพชรบุรีนะคะทุกท่านทายถูกใช่ไหมคะว่าคืออะไร
หม้ออู้
นะคะ
ขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกง
หม้อแกงใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาขึ้นผ่านกรุงเทพผ่านมาเที่ยวเพชรบุรีด้วยที่ชะอำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแวะซื้อประจำค่ะตอนเด็กๆหนูตัวใหญ่เลยค่ะเพราะว่าหนูชอบกินขนมหม้อแกงมาก
ค่ะ นาน
ใช่ขออนุญาตนะคะ
ค่ะอยากให้น้องแก้มลองชิมนะคะว่าขนมหม้อแกงเมืองเพชรนี่ อร่อยเพียงไหนนะคะเป็นไงคะน้ำตาลโตนดนะคะ ยังไม่ตอบค่ะเพราะมันอีกคำหนึ่งนะคะขออนุญาตเคี้ยวและกลืน
โอ้ย เอาจริงๆคืออยากกินต่อ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวยกให้นะคะก็
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
เอาสักกี่ทีเถาดีคะ
อุ้ยอร่อยมากค่ะคือ
อร่อยมาก
คือแก้มชอบที่มันไม่หวานเกินไปแล้วมันมันแล้วแบบคือแก้มชอบกินสังขยาด้วยข้างล่างก็คือจะดีมาก น้ำน้ำตาลโตนดใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คืออยากกินหลายคำมากค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ตอนเย็นเพราะว่าจะ
ขอเสียงปรบ
มือด้วย
จุดเด่นของเพชรบุรีนะคะก็คือน้ำตาลโตนดนั่นเองสุดยอดมากค่ะ
จังหวัดถัดไปค่ะ อยู่ใกล้ๆกันสมุทรสงครามนะคะวัฒนธรรมสมุทรสงครามนำขนมใส่ไส้มานะคะ
สมุ โอ้ คุณค่ะขนมใส่ไส้ค่ะบ้าน นมไรนะคะนมไรนะคะ นมใช้ค่ะเรียกซ่องย่างเลยค่ะ เอาเราเป็นคนใต้กันมาแล้วค่ะ
อันนี้ภาคใต้นะเจอภาคใต้นะ
ค่ะขออนุญาตทานนะคะคนที่ไหนคะ คนสตูลนะคะ
อ้าวคนสตูลกับคนที่ไหนคุยกันเนี่ย
ก็ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ คือถ้าเป็นข้างล่างแก้มกินทั้งชิ้น อันนี้ขออนุญาต
ทั้งคำไปเลย เพราะว่าพอดีคำ
ใช่ค่ะพอดีค่ะ
พอดีคำอ่า
จริงๆแล้วก็พอดีคำเลยนะคะทุกคน
อ่าใช่ใช่ใช่
อายจังเลยอ่ะไม่ต้องอายค่ะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
อ่ะปิดสักหน่อยปิดสักหน่อยอ่า
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นกินได้ทั้งคำเลยครับ
พูดไม่ออกเลยค่ะ
อร่อยจนพูดไม่ได้
อร่อยจนพูดไม่ได้เลยค่ะ คิดถูกแล้วที่วันนี้ไม่กินข้าวเย็นมานะคะ โอ้โห อ่า อันนี้น่าจะเอาในกระเป๋า
ใส่ถุง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวเอาใส่ให้ฉลองหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะได้ โอ้ยอร่อยหมดเลยค่ะ
นะคะ จังหวัดถัดไปค่ะจังหวัดนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
รสช่องรสช่องรสช่องวัดเจด
อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยว
ลอดช่องวัดเจด
แก้มค่อยกลับไปออกกำลังกาย เพราะมันอร่อยหมดเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครบอกยินดีนำเสนอค่ะ
วันนี้มีความสุขจริงๆ อืม
อีกสักคำไหม
หอมหวานมากค่ะ
อ่า
ใช่ อร่อยมาก
อ่า อ่า
สุดยอดจริงๆค่ะ
นี่คือลอดช่องวัดเจดดังไปทั่วประเทศ
โอ้ย โอ้ยหนูอยากกินอีก โอ้ยตายแล้วค่ะ
เอาเลยเอาเลยอ่า
จริงอยากกิน
เพราะว่ากินแล้วต้องกินอีกนะคะ
ทุกอย่าง อืมอร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาหมดถ้วยเลยน้องแก้มแป๊บเดียวเอง
มาปิดท้ายเนาะจังหวัดนี้จังหวัดอะไรคะอาจารย์เอ็กซ์
ต้องเกรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องตบด้วยผล
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายครับ
ไม้
เป็นของอะไรเอ่ยสุดท้ายก็ต้องตบด้วยผลไม้
สุดท้ายก็ต้องตบด้วย ผลไม้นะครับ
โอ้ ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวก่อนทานนี้ผมขออนุญาตแนะนำ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะโอ้ยแก้มกินเพลินไปหน่อย
สับปะรดจานนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านประธานท่านมีเกียรติคุณแก้มครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นสับปะรดต้องบอกว่าเป็น รสชาติระดับโลกครับ
อืม
ผ่านการันตีแล้วก็มี
อร่อยระดับโลกใช่ไหมคะ
มีรางวัลการันตีนะครับ
อ่า
เป็นรางวัล Superior Taste Award ปี สองพันสิบหก
โอ้สุดยอดมาก
รสชาติระดับโลกนะครับของทิปโก้ขวัญสุวรรณนะครับ อันนี้จะให้นำเสนอให้คุณแก้มทาน
ได้กินแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองดูฮะ เดี๋ยวอีกนิดนึงครับท่าน อันนี้ถ้าทานแล้วนะครับ หอมหวานและที่สำคัญ หุ่นจะดี
นาน
นะฮะลองดูฮะดูครับ
แต่ก่อนที่จะกินอันนี้หนูกินมาหลายอย่างมาก
ครับคุณแก้มหุ่นดีอยู่แล้วนะก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น่ากินแล้วนะคะ
เอาเลยฮะ
อ่าเชิญเลยเชิญเลย
เอาเลยนะคะไม่นับแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนะฮะ เอาลงไปเชิญเลยครับรอเล่นครับเชิญครับ เป็นไงบ้างครับ
อืม โอ้ย
ไงครับ
เออ
โอ้
อีกสัก
ยที่
ต้อง
คำหนึ่ง
น้ำตาด้วยค่ะ
อีกคำหนึ่งครับ อีกอีกอันหนึ่งอีกอัน
อีกสักคำหนึ่ง
พี่เดี๋ยวแก้มต้องร้องเพลงต่อ
หนึ่งครับ
โอ้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ พออิ่มแล้วจะเต้นไม่
หนูกินเพลินว่าหนูยัง
ครับ
ได้นะ
ไม่ได้หนูยังต้องร้องเพลงต่ออยู่เลยค่ะ
จริงๆถ้าอยากทานอีกต้องไปประจวบคีรีขันธ์ครับ
อันนี้คือเอากลับบ้านไม่ได้
ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวน้อย
ให้เป็น
ให้เดี๋ยว
ไปใช่
ลูก
ได้ครับเป็น
ไหมคะ
ให้เป็นลูก
ลูกลูกมีครับ
โอ้
อ่าให้เป็น
เป็นลูกมีครับผม
ย
ลูก
ครับผม
ช่างดีงามเหลือเกินขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณแก้มนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าทานน้ำ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ล้างปากสักนิดนึงขอบพระคุณค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นของดีจากทั้งสี่จังหวัดนะคะ
ขออภัย คือเห็นแล้วก็อยากกินเลยนะคะยืนแล้วก็น้ำลายไหลสามหยดเป็นไงคะ
มีความสุขมากค่ะ
สามารถจะร้องเพลงได้เสียงหวาน
สบายมากค่ะจริงๆ
อ่า
จะร้อง
แล้ว
ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะวันนี้
อุ้ย
อีกเก้าสิบเพลงที่เตรียมมาต้องร้อง
อื
ค่ะ
มเก้าสิบเพลง
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียอรรถรสในการรับฟังเพลงนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องแก้มเดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรามารับฟังเสียงเพราะๆจากน้องแก้มกันต่อเลยนะครับ
ค่ะก็ดีใจมากจริงๆวันนี้นะคะที่ได้มาร้องเพลงกับทุกท่านได้ฟังกันนะคะเรียบร้อยมากจริง ช่วยพี่ร้องด้วยพี่ได้ไหมลูกช่วยช่วยพี่ร้องเพลงด้วยนะ เงียบมากจริงๆขอเสียงชาวเพชรบุรีหน่อยได้ไหมจ๊ะ อืมหวานหวานใช่ไหมคะ หวานหวานเนาะ เราก็จะเป็นแบบหวานหวานสวยๆกันไปวันนี้แต่บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงแล้วมีความสุขได้เต็มที่เลยนะคะเพลงต่อไปเนี่ยร้องได้ทุกคนแน่นอนค่ะมาเลยค่ะ ท่านผู้ว่าร้องได้แน่นอน ทุกคนช่วยกันนะคะ ฝั่งนี้ยังไงคะ ข้างหลังช่วยกันได้นะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรวนแรง มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชิงช้า ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ไม่แตกเพราะว่ารักให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ ทุกคนช่วยกันหน่อยค่ะ ยังมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รั
เธอที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมันเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจว่าสิ่งที่ได้เจอคือฝันคือละเมอและไม่จริง
โอ้โห ปรบมือกันใหญ่เลย น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ สุดยอดมากจริง อาหารอร่อยทุกจังหวัดจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแก้มได้มาในวันนี้นะคะ ฮุกต่อไปเนี่ย ใครร้องดังๆ ขอให้รวยอยู่แล้วรวยขึ้นไปอีก โอเคไหมคะทุกคน มา one two three
เก่งมาจาก
เสียงหวานมากขออีกได้ไหมคะ สุดยอดมาก
ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอเมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมันเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจว่าสิ่งที่ได้เจอคือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกำลังใจทุกคนนะคะ น่ารักมาก ดีใจมากจริงๆนะคะที่ได้มาเพชรบุรีครั้งหนึ่งนะคะ คือแก้มเนี่ยมาเที่ยวเพชรบุรีบ่อยมากนะคะ ตอนอยู่ภูเก็ตกับคุณแม่ก็จะขึ้นมาเที่ยวแถวนี้ รวมไปถึงเคยมาถ่ายละครที่นี่อยู่หลายอาทิตย์มากนะคะ เพราะฉะนั้นจะชื่นชมแล้วก็ชอบทั้งผู้คนแล้วก็รวมไปถึงอาหารด้วยนะคะ ยังไงก็ดีใจจริงๆ จนแบบว่าล่าสุดแก้มเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงสาวเพชรบุรีกับพี่ตั๊กแตนชลดาด้วยนะคะ ร้องสักท่อนหนึ่งดีไหมคะ น้องวันนี้มาเพชรบุรีแล้วก็ต้องร้องสาวเพชรบุรีสักนิดนึง ร้องยังไงนะคะ ขึ้นมาสิทุกคนร้องถูกเปล่า ไม่ถูกดีมากลูก <laughs> สักนิดแล้วกันนะคะ
หนุ่ม ทุ่งกระโจนทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาถึงที่แล้วขออนุญาตร้องสักนิดนึงนะคะแต่มีอีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงที่อยากจะให้ทุกคนสนุกสนานด้วยกันจริงๆเราต้องการแดนเซอร์บนเวทีมากๆเพราะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงสนุกสนุก มีใครอยากจะขึ้นมาเต้นไหมคะ มีไหมคะ ฝั่งนี้ว่าไงคะ จะเต้นข้างล่างเหรอคะ ไม่มีแดนเซอร์เลยเหรอ เด็กๆไม่ต้องเขินลูกคนเยอะแยะเลยขึ้นมาเลยลูก <laughs> มีไหมคะ ไม่เต้นเหรอ สักนิดก็ไม่มีเลยเหรอคุณพี่พิธีกรอยากจะเต้นกับเรา อยากจะเต้นกับแก้มไหมคะ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนโยกกันอยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ ไม่มีจริงๆเหรอ ไม่มีจริงเหรอ แน่ใจนะ หรือเต้นๆอยู่อยากจะขึ้นมาก็ไม่ว่ากันนะ อะไรนะคะ พิธีกรสามคนเชิญค่ะพิธีกรเชิญค่ะ หนูหาเพื่อนค่ะหนูบอกเลย นี่มาแล้วหนึ่งท่าน ตัวแม่น้องบอกเลย จะมาเต้นด้วยกันนะคะน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่เพลงที่เราจะเต้นต่อไปนี้เนี่ยคือเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักดีแล้วข้างล่างน่าจะเต้นกันได้โยกกันได้ด้วย นะคะ ใครนะคะ
จังหวัด นะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะตัวแม่
ค่ะเชิญค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชิญค่ะ โอ้เชิญค่ะ
อันนั้นขาแดนซ์นะคะ
ค่ะแดนใช่ไหมคะ
ขาแดนซ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค เอาละค่ะตอนนี้น้องมีพี่ๆมาช่วยแล้วท่านผู้ว่าจะเต้นด้วยเหรอคะท่านผู้ว่า
คือท่าน ยากเลย
แก้มชวนหมดเลยค่ะ เอาละค่ะ เชิญค่ะ เราก็จะเต้นกันเบาๆซอฟๆสวยๆนะคะ
จะดีไหมถ้าเกิดว่าแค่เพชรบุรีจังหวัดเดียววัฒนธรรมจังหวัดน่ะ
ให้ มีหลายจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมมากันทั้งสี่
ต้องขอเชิญ
มี
จังหวัด
ค่ะ
วัฒนธรรมจังหวัดอีกตั้งสี่จังหวัดนะครับ
ใช่แล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยสมุทรสาครสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์นะคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ สนุกสนุ ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแก้มเต้นนำเอง
อ่าใช่ใช่
อ่าน่ารักมากจริงๆขอบคุณมากนะคะ อ่ะงั้นเราเริ่มเพลงกันเลยดีกว่าไหมคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเต้นด้วยกัน นี่
ไม่อันนี้ก็เราก็ให้เป็นแบบหางเครื่อง
ได้เลยค่ะเต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวเราตามน้องแก้ม
นะคะ
เชิญครับ
ไปค่ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งามข้างล่างเต้นหน่อยอ่ะก็เลยแค่มองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยจะมาได้รีบโทรหา อ่ะช่วยกันหน่อยมาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่ายังไงคะทุกคนช่วยกันมาท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย ใจคงขาดวิวอาจเธอโดนซิวเพราะโดนมือดีฉกไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไม่ก็ละดี อ่ะข้างล่างช่วยร้องหน่อยเบอร์โทรอื่นจะได้ยิน แบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ว่ายังไงคะร้องได้ไหมคะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย เต้นตามน้องนะคะ นี่นะคะทุกคน เฮ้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 อ้า อ่ะช่วยกันค่ะ เบอร์โทร
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ข้างล่างว่ายังไงคะเบอร์โทรอื่น แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแต่วันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดทุกๆท่านนะครับ ตอนแรกบอกเต้นไม่เป็นเริ่มไม่เชื่อแล้วล่ะ
เสียดาย
แล้วบอกไม่พี่ไม่เต้นพี่ไม่เต้นค่ะก่อนขึ้นเวที
บอกแล้วตัวแม่ตัวพ่อ
น่ารักมากๆค่ะวันนี้ประทับใจมากจริงๆนะคะที่ได้มา ร่วมพิธีเปิดแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงมีโอกาสแก้มยินดีมาอีกนะคะ
ใช่
น้องหมดเวลาแล้วค่ะ
ต้องเชิญมาอีกนั่นน่ะสิบอกว่าให้เตรียมมาสักร้อยเพลง
อ้าวนี่ครบเก้าสิบเพลงแล้วเหรอ
ไม่พอจริงๆค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแก้มเดอะสตาร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ จากน้องแก้มเดอะสตาร์เรายังมีการแสดงอยู่อีก